การละสังโยชน์สิบ ด้วย โพชฌงค์องค์เจ็ด หนึ่ง สักกายทิฏฐิสังโยชน์ สอง ศีลพัตตปรามาสสังโยชน์ ละลงไปด้วย ธัมมวิจจยะสัมโพชฌงค์ สาม วิจิกิจฉาสังโยชน์ ละลงไปด้วย วิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ กามราคะสังโยชน์ ละลงไปด้วย ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ห้า ปฏิฆะสังโยชน์ ละลงไปด้วย ปีติสัมโพชฌงค์ หก รูปราคะสังโยชน์ เจ็ด อรูปราคะสังโยชน์ แปด มานะสังโยชน์ ละลงไปด้วย อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เก้า อุทธัจจะสังโยชน์ ละลงไปด้วย สมาธิสัมโพชฌงค์ และ สิบ อวิชชาสังโยชน์ ละลงไปด้วย สติสัมโพชฌงค์